ฮัลโหลอุ่น เน่ขอโทษนะ เน่ไปกินข้าวด้วยไม่ได้แล้วอ่ะ คือเน่ต้องไป test ไวน์ที่จะใช้ในงานแต่งงานกับคุณแทนน่ะ เอาน่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเน่จะโทรหาทุกระยะเลย โอเคไหม งั้นแค่นี้นะสวัสดีจ้ะ
เป็นไรเหรอที่รัก
ไม่ต้องมาที่รักเลยเลี่ยง
แหม หวานหวานก็ไม่ชอบ ตกลงตัวเองเป็นไรอ่ะ
ก็เป็นห่วงแน่นะสิ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็อย่างที่เน่เขาบอกอะแหละ ถ้าคุณแทนจะทำอะไรเน่อะเขาคงทำไปนานแล้วแหละ
แต่ว่า อุ่นสังหรณ์ใจแปลกๆอ่ะ
เอานะ ใจเย็นนะ เดี๋ยวเน่เขาคงโทรมาเองแหละ ดูทีวีก่อนไปนะนะนะใจเย็นๆนะไป เอานั่ง
ไวน์ที่เราจะ test กันในวันนี้ จะเป็นไวน์ระดับเดียวกัน ราคาขวดละ 5,000 ถึง 6,000 บาทสำหรับใช้เลี้ยงแขกจำนวนมาก ส่วนแขก VIP เราจะใช้ไวน์ราคาขวดละ 100,000 ถึง 150,000 นะครับ
โหย ที่จริงไม่ต้องใช้ราคาแพงขนาดนี้ก็ได้นะคะ สิ้นเปลืองเปล่าๆ ขวดละตั้ง5-6 พัน เลี้ยงแขกหลายร้อยก็เป็นล้านแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เราแต่งงานกันแค่ครั้งเดียวนะครับ
เราจะเริ่ม test ไวน์สำหรับเลี้ยงแขกจำนวนมากก่อน นะครับ โดยเรียงลำดับจากปริมาณแอลกอฮอล์น้อยไปถึงมาก ขวดนี้จะเป็นชาโตราฟิตนะครับ ปี 2002 ขวดนี้จะเป็นมูตงรชายนะครับ ปี 2004
ทำไมป่านนี้เนี่ยยังไม่โทรมาอีกนะ
ใช่ นี่ก็เลยเวลามาตั้งนานแล้วอ่ะ เขาว่าตัวเองโทรหาเน่เถอะ
ขวดนี้จะเป็นเปรตุส ปี 1989 ขวดนี้จะเป็นโรมาเน่กองติปี 1984
เน่ไม่รับสายอ่ะ นี่เน่ตัดสายไปแล้วอะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
เน่ปิดเครื่องไปแล้วอะเคน นี่มันแปลกๆแล้วนะปกติเน่เขาไม่เคยปิดเครื่องใส่อุ่นอะ
นั่นดิ เน่ไปเลยเปล่าอ่ะ
งั้นเรารีบไปหาเน่กันเถอะ
เดี๋ยว แล้วรู้แล้วเหรอว่าคอนโดคุณแทนอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะแล้วคุณคอนโดคุณแทนอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
คุณชนไง คุณชนจะรู้หรือเปล่าอ่ะ
ใช่คุณชนต้องรู้แน่ๆเลยเคน ฮัลโหลคุณชนเหรอคะอุ่นนะคะ
ว่าไงนะครับ นี่ทำไมคุณอุ่นเพิ่งมาบอกผมตอนนี้ล่ะครับในแทนสิทธิ์นะเขาไว้ใจไม่ได้เลยนะครับถ้าเขาทำแบบนี้แสดงว่าเขาต้องมีแผนอะไรแน่ๆเอางี้แล้วกันครับคุณอุ่นรอผมอยู่ที่นั่นแหละครับเดี๋ยวผมจะรีบไปรับเดี๋ยวนี้
ใครโทรมาคะ
เบอร์ออฟฟิศมั้งครับ ไม่มีอะไรครับ เอ๊ะนี่คุณเนตรเมาแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
นิดหน่อยค่ะแต่ว่า ยังไหวอยู่ค่ะเทสต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ที่เนี่ยคอนโดส่วนตัวของนายแทนสิทธิ์ ไม่มีคนนอกมีแต่แขกของเขาเท่านั้นนะ
ทำไมต้องมีบอดี้การ์ดเยอะขนาดนี้ด้วยอะคะ
ก็แขก VIP ของเขาเนี่ยระดับเจ้าพ่อทั้งนั้นเลยนะครับ
แล้วเราเข้าไปยังไงล่ะครับ
ผมว่าห้องของนายแทนสิทธิ์เนี่ยน่าจะอยู่ชั้นบนสุด และลิฟต์ทุกตัวก็ต้องใช้คีย์การ์ด ขั้นแรกต้องรีบหาคีย์การ์ดให้ได้ก่อน
แล้วเราจะหายังไงล่ะคะดูคนพวกนี้ก็น่ากลัวขนาดนี้ค่ะ
อุ่นไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเคนจะดูแลอุ่นเอง
คุณแทนคะ เนตรชักจะมึนๆแล้วล่ะค่ะ
พักสักครู่ไหมครับ เดี๋ยวค่อยเทสกันต่อ
ปกติ เนตรไม่น่าจะเมาง่ายขนาดนี้นะคะ
เนตรครับ เนตร
พอแค่นี้ก่อนไหมครับ
พอแค่นี้ละ นายกลับไปได้แล้ว เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์ของ
ครับ
เนตร คุณเนตรครับ
จะกลับแล้วเหรอจ๊ะน้องล่า
แต่ถ้ามีคนยังไม่อยากให้กลับ น้องล่าก็จะยังไม่กลับจ้ะ
คุณเคนครับเดี๋ยวคุณเคนรออยู่ที่รถนะครับสตาร์ทรถรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวพอเราช่วยคุณเน่ออกมาแล้วเนี่ยจะได้ไปกันเลย
ครับคุณชนระวังตัวด้วยนะครับ คุณก็ต้องระวังตัวด้วยนะ
เคนก็เหมือนกันนะ
ไปรับอุ่นนะ
อุ่นก็รักเคนเหมือนกัน
คุณอุ่นครับ รีบไปเถอะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยว แม่บ้านคนใหม่เหรอ แล้วล่าไปไหน
ใช่จ้ะพี่ล่าไม่สบายจ้ะเขาเลยให้หนูมาทำแทน
อ๋อน้องสาวที่ล่าบอกจะให้มาทำแทนละสิ
ใช่จ้ะ
ไป พี่ช่วย แล้วลงมาไวๆนะจ๊ะ เชิญ
ขอโทษนะคะแทน แค่โดนข่มขืนอย่างเดียว มันยังไม่พอ